เขาจะเข้าไป ขอความช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างคะพี่
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในงานมรดกโลกนะครับ
เหตุจะเยอะมากครับทุกวัน
นครศรีอยุธยา
มีทุกวันช่วยเหลือมีทุกวันนะคะแต่อันดับแรกเลยก็คือเวลาที่เกิดเหตุแบบนี้เราก็จะมีวันนี้เรามาให้ความรู้ล้วนๆคือเราก็จะมีการแนะนำในเรื่องของ ช่วยเหลือคนอันดับแรก1669แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
มันมีเบอร์มือถืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ097นะครับ147 1669 นะครับเป็นเบอร์มือถือ
ครับนี่ก็บรรยากาศภายในงาน
เป็นเบอร์มือถือของสำนักงานใหญ่เลยใช่ไหมคะ
มรดกโลกนะครับพี่น้อง
ถูกต้องครับเป็นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะของสมาคมเรา
พี่บอกจุดหน่อยจุดที่เราประจำการอยู่มีแบบว่าไปวัดกษัตริย์ตาขนาดสะพานเลยมารู้ตื่นเต้นเบอร์โทรศัพท์จำไม่ได้พี่กดไม่ถูกมือไม้สั่น
นี่ของสิ่งของขายของเสื้อผ้าหน้าแพรนะครับมีครบเบอร์คนก็ เริ่มเบา
นะครับหากประชาชนนะครับพบเห็นเหตุการณ์หรือพบเจอเหตุต่างๆนะครับ ให้จำเบอร์หมายเลขเลยนะฮะ
เอา
เป็นเบอร์ฉุกเฉินนะ1669นะโทรได้ตลอด24 ชั่วโมงนะแจ้งพิกัดแจ้งเหตุให้ ทางศูนย์กู้ชีพให้รับทราบนะฮะว่า ถ้าพบเหตุอยู่บริเวณใดผู้บาดเจ็บเป็นเช่นไรอะไรนะ ก็สามารถแจ้งทางศูนย์กู้ชีพได้เลยนะครับ
ครับบรรยากาศภายในงานคนก็เริ่มเบาบางลงแล้ว คนใดมาถ่ายรูปนะครับพี่น้องมา ถ่ายรูป
ทุกวันนะครับที่พบเจอคือ หนึ่งเลยอุบัติเหตุนะครับบนท้องถนนครับอาจจะมีชน รถชนนะครับเป็นผู้ป่วย
ครับ
ติดเตียงเช่น
แสงสีเสียงนะครบเบิดนะครับในงาน
ผู้ป่วย ที่ของราชบุรีนะที่
มรดกโลก พระนครศรีอยุธยา
มีประชาชนโทรมาขอความช่วยเหลือทางศูนย์สำนักงานใหญ่นะฮะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราคือบริเวณชลประทานวัดกษัตราทางเข้าเกาะเมืองนะฮะหรือปากทางเข้าวัดกษัตรา
สวยงามเลยนะครับพี่น้อง
คือจะไปให้ความช่วยเหลือนะคะ
ศาลาหลักเมือง
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแจกข้าวแจกของแจกอาหาร
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่ไปเนี่ยที่ไปมาแล้วดีกว่าที่ไปที่ไหนมาบ้าง
ล่าสุดนะครับที่ไปคือ สระแก้วเนาะไปสระแก้วนะครับไปท่าเจ้าป่าสามัคคีแล้วก็ ถวายโลงศพ
เอาละ ถ่ายยัง
ที่วัดดังกล่าวนะวัดดังกล่าวก็คือวัดของทางสมาคมของเรามาว่า
เอา
ถวายฝากโลงบริจาคนะเพราะว่ามีประชาชนที่ยากไร้ไม่มีเงินทองก็
ครับนี่ก็คือศาลาหลักเมืองเด้อนะครับพี่น้องศาลาหลักเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไม่มีเงินซื้อโลงศพอะไรเงี้ย เลยติดต่อทางสมาคมเราให้
ก็มากราบมาไหว้ได้นะครับ
โลงศพเนาะ
นี่คือ
คือเขาติดต่อมาใน
งานมรดกโลกนะครับ
บริจาคทีเขาไม่มีเงินนะพี่
ไม่เป็นไรครับไปด้วยใจครับ
ไปด้วยใจ
ผมครับ
ทำด้วยใจนะถ้าสมมติว่าเกิดว่าโอ้โหศพไม่มีญาติหรือว่าแบบว่าโอ้ไม่รู้ ยากจนจริงๆขอให้ติดต่อเรามา
ใช่
ติดต่อเรามาก็คือจริงๆอ่ะร่วมกตัญญูพร้อมทั่วประเทศ
ศาลาหลักเมือง
ถูกครับผมมีทุก
แต่
พระนครศรีอยุ
จังหวัดเลย
มีทุกจังหวัดนะแต่ว่าในอยุธยาเนี่ยของเราก็สามารถช่วยได้
ธยา สามารถ มากราบมาไหว้มาเที่ยวมาชมได้ครับพี่น้อง
ถูกครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับเบอร์ 035 801 ครับ
มี
321 นะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรา
อ่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันจำไม่ได้ที่จุดแต่ละจุดนะคะขออีกทีได้ไหม
มีทุกอำเภอครับของอยุธยานะครับของมูลที่ร่วมกตัญญูโทรเข้าสำนักงานใหญ่แล้วก็แจ้งว่าท่านอยู่อำเภอไหนผู้ป่วยเป็นเช่นไร มีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรเข้าสำนักงานใหญ่ได้ตลอด
นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะแล้วก็รวมถึงวันนี้ถ้าสมมติว่านะหลายๆคนมองดูน่าสนใจ
ครับก็บรรยากาศภายในงานนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ ง่อยหรือว่ายืนอยู่บนศาลาหลักเมืองนะครับ
อยากจะ ช่วยเหลืออยากจะเป็นกับข้าวเลี้ยงอาหารเนี่ยมีรูปพี่ท็อปกับพี่ไทยด้วย
ซึ่งกระทาย
ใช่ใช่ใช่
นะคือ อันนี้เขาไปยกมาที่ไหนคะรูปนี้
ลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า
น่าจะเป็น ของน้ำท่วมนะครับน่าจะเป็นน้ำท่วมแล้วก็ล่าสุดนี้
นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนกำลังไหล เขามาเที่ยวมาชมกัน
ที่ อจร
ไป
วังน้อยนะครับที่วิไลสงฆ์ทางสำนักงานใหญ่ได้มาทำกับข้าวเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมอบรม
ก็นะคะอันนี้ก็คือสามารถที่จะนะคะเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะแล้วก็รวมถึงใครที่บอกว่าจะติดตามเพจนะคะก็จะสามารถติดตามเพจได้เลยนะคะทางด้านหน้านะคะสมาคมแล้วก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเราก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้อยู่จนถึงวันที่
เครื่องนี้ทำไมเป็นอย่างนี้วะเดี๋ยวเอาใหม่
24 นะคะจนถึงสิ้นสุดของงานอยุธยามรดกโลกนะคะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ
ใช่ครับวันอาทิตย์
ของร่วมกตัญญู
ภายในงาน
เลย
ถูกต้อง
มรดกโลกนะครับ
มีกิจกรรมดีๆทุกวันเลยเนาะพี่น้อง
ซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บน
ทุกคืนนะครับจะมีเจ้าที่สับเปลี่ยนกันมาแล้วจะมีกิจกรรมทำการ CPR ทำการ
ศาลาหลักเมืองนะครับ
เจ้าที่โรยตัว
ศาลาหลักเมืองพระนครศรีอยุธยา
คือ เจ้าที่ที่จากรถ
ถ่ายลงไปข้างล่างนะครับพี่น้อง
โรยลงสู่ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะถ้าพี่เขาบอกว่าถ้ามีนั่งร้านเนี่ยเขาจะโรยตัวลงมาเลยนะ
ใช่ครับพื้นที่เราจำกัดเนาะเพราะว่าทางเจ้าที่เขาก็แจ้งมาว่าพื้นที่เราจำกัดเลย
ใช่ แต่พรุ่งนี้พี่เขาก็ไม่ได้แคร์นะเขาจะเอารถยู่ๆมาเนี่ยแล้วเขาจะมาตักถังอยู่ด้านหน้า
ใช่ครับพรุ่งนี้ ทางเจ้าที่นะจะนำซากรถของ
นี่คือศาลาหลักเมืองครับ
รถยนต์นะฮะที่ชนมานะจะมาให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้ลองทดลองจับกันว่าเครื่องมือตัดถ่างของพวกเราเนี้ยน้ำหนักมันเท่านี้แล้วเห็นว่าพวกผมไปตัดเนี่ยมันน้ำหนักเท่านี้ ไหวไหม
บางคนเห็นพวกเราทำงาน
ลองตัดดูได้
บางคนเห็นพวกเราทำงานนะพี่เอาจริงๆนะอุปกรณ์ในการที่เราจะไปช่วยคนในแต่ละครั้งเนี่ยมันหนักมากแล้วพวกหนูอ่ะคือหนูพูดเหมือนตัวหนูไปเองนะหนูก็แทนตัวแล้วกันว่าหนูก็เข้าใจความรู้สึกของพี่ว่าเวลาที่พี่ถืออุปกรณ์หนึ่งชิ้นไปเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอ่ะ มันลืมหนักไปเลยอะพี่
มันคิดว่าเป็นเหมือนลูก
คือความรู้สึกตอนนั้นคือเราจะทำยังไงก็ได้ที่จะช่วยเหลือชีวิตคน
ถูกครับคือวินาทีนั้นลมหายใจของผู้บาดเจ็บเป็นสำคัญของพวกเราเนาะทุกวินาทีของที่ได้รับแจ้งเหตุทุกไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วย รถชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือลมหายใจของผู้บาดเจ็บพวกเราต้องรีบแต่แน่นอนที่พวกเรา วิ่งกันเร็วๆมันก็ต้องเก่งนะ
ครับนี่ก็บรรยากาศภายใน
CPR จะเห็นประชาชนทุกๆคนนะครับ มันช่วยเหลือทุกอย่าง
ศาลาหลักเมืองนะครับ จะเป็นเต็มไปด้วย
ถ้าเราไปช้าผู้ป่วยผู้ใดก็อาจจะหมดสติหรือเสียชีวิตทันทีเลยแต่ถ้าเราไปเร็วเนาะมันก็จะ
แสงไฟประดับ
เหมือนจะแข่งกันเวลาลงที่ ไป แข่งกัน
เหมือนที่เราบอกว่าเหมือนเรื่องการทำ CPR ให้น้อง
ใช่ใช่ครับ CPR นี่คืออยากให้ทุกๆคนนะครับประชาชนทั่วไปนะครับได้ลองฝึกหัดนะฮะแล้วลอง ดูว่า CPR เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ตัวเลยอยากให้ทุกๆคนได้เป็นนะครับเผื่อ คนในครอบครัวของเรานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยต้องการ CPR หมดสติ ต้องการ CPR อย่างไรกดขนาดไหนกี่ครั้งต่อนาทีนะครับอยากให้ทุกๆคนนะครับถ้าได้เห็นกองบริการของร่วมกตัญญูเนี่ยได้มีการอบรมหรือทดลองสาธิตของ CPR ให้ชมเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านนะได้แวะเวียนเข้ามาชมก่อนเลย เพราะว่าเรื่อง CPR เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเดี๋ยว
ไปทางนี้เหรอ
ถ้าเกิดเรามีความรู้คนในครอบครัวเรา
ยังไม่ไปอุโมงค์ไฟ
เป็นอะไรก็แล้วแต่ฮะ หมดสติเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือได้เบื้องต้นก่อนเลยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปช่วยที
นู่น
ช่วยคนอย่างเดียวเหรอพี่
ใช่
ช่วยคนอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สัตว์ล่ะสัตว์ล่ะ
แต่ก็ช่วยนะครับถามว่าทุกวันนี้นะครับมี แฟนเพจนะครับแฟนเฟซบุ๊กได้ติดต่อเข้ามา
กับบรรยากาศภายในงานก็
พบแมว
ตอนนี้คนเริ่ม
นะครับ จรจัดคือมีลูกคลอดออกมาสัก 4-5 ตัวก็ติดต่อทางมูลที่ให้ประสานทาง
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เรา นะครับหาบ้านให้น้องๆเนาะ เป็นทุกอย่างครับให้ประชาชนแล้วจิ้งจกคางคกตุ๊กแกก็จับครับ
อันนี้คือพี่ช่วยเหลือสัตว์ใช่ไหมหาที่ให้น้องอยู่ด้วย
ใช่ใช่ครับ หาบ้านให้น้องอยู่ครับเป็นสื่อกลางเขาเรียกเป็นสื่อกลางเนาะให้ น้องๆได้มีบ้าน อยู่กันเนาะ
ค่ะแล้วก็นอกจากเป็นสื่อกลางให้น้องๆเขามีบ้านอยู่แล้วเนี่ยนะสมมติว่าบ้านนี้งูเข้าพี่งูเข้า
ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ยังผู้คนก็ยังหลง ยังหลายอยู่นะครับ
โทรเลยครับโทรเลย 035 3218
เจ้าหน้าที่พี่ทำได้ทุกอย่างเลยเหรอ
321 นะฮะ
งูก็จับได้เหรอพี่
จับได้จับได้ครับ ผมอยากจะเอางูมาทดลองให้ประชาชนเห็นว่าจับยังไง
ก็ทำไมพี่ไม่เอามาพี่เอามาสิ
กลัวประชาชนแตกตื่น
วิ เราเลี้ยงไว้งูเราเชื่องอยู่แล้ว ลืมนะ
โอ้ใช่ถ้าเกิดว่างูมานี่ผมว่าประชาชนอาจจะไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ครับไม่ผ่านเต็นท์เราเลย
เอาจริงมีจริงไหมเนี่ย
มีครับมี
มีก็มาดิพี่
แต่ถามว่าวันนี้ มันต้องกิจกรรมแต่ละวันเรากำหนดไปแล้วเนาะว่าวันนี้จะแสดงอะไรจะโชว์อะไรเพราะ10
อ๋อ
วัน
ใช่ไหมแต่งูมีใช่ไหม
ใช่ มี
จริงเหรอพี่ เดี๋ยวมา
อันนี้งูหลายตัวเลยนะเนี่ย
อ๋อที่นี่มีงูหลายตัว
งูหลายตัวเลย
งูไปแล้วเนาะ
นะครับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะครับถ้าเกิดเข้าไปในงานแล้ว
พี่
ตายปะ
ครับพบเห็นผู้เป็นลมนะครับ กดที่1 4หมายเลขเลยนะครับ1669เลยหรือเบอร์ของสำนักงานใหญ่ของมูลที่ร่วมกตัญญูของที่นะครับ 035801321 ได้เลยประสานมาเลยครับเดี๋ยวไปช่วยเหลือครับ
หรือว่าณตอนนี้ที่เดินอยู่นะพี่รู้สึกว่าเวลาวันนี้ประมาณวันแรกเนาะวันเปิดงานเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็โอ้โหต่างคนกำลังมาเที่ยวกันคนนู้นก็มาคนนี้ก็มามันแออัด
ครับนี่คือบรรยากาศภายในงานนะครับพี่น้องมรดกโลกนะครับ ประจำปี 2566 นะครับ ซึ่งก็เป็นวันแรก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอุโมงค์ไฟนะครับ ผู้คนก็ย่าง เลาะ นะครับเลาะเพราะว่าในงานพื้นที่ในงานก็ว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับพี่น้อง รู้สึกว่า ครับบรรยากาศภายในงานนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับพี่น้องประดับไปด้วยแสงสีเสียง ฮะ เอา เอาไหม ฮะ ถ่ายยัง นู่นข้างหน้านะ ใช่ มันต้องไปนู่นอันนี้ตรงนี้ตรงควานช้างเดินนะเนี่ย ตรงควานช้างแล้วก็ไปนู่นก็เข้าไปวัดพระศรีสรรเพชญ ตัวนี้แพนไม่ได้วะ คนเริ่มบางแล้ว ถนนคนเดิน ครับกับบรรยากาศภายในงานนะครับก็ตอนนี้คนก็เริ่ม บางๆลง เพราะว่า เป็นวันแรกนะครับพี่น้อง มื้อแรก หรูหรานะครับ เอาหนู ไม่เข้าไปตรงนี้เหรอ คืออะไร ครับนี่ คือบรรยากาศภายในงานนะครับมีทั้งร้านอาหารมีทั้ง เลือกเอาเลยครับพี่น้อง มีเหมือนกัน ครับนี่ก็เป็น นี่ ครับก็นี่คือบรรยากาศภายในงาน อุโมงค์ไฟมันต้องไปทางนู้นน่ะ นู่น ได้ ฮะ อ๋อขึ้นนี่ไง เอาถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย เดี๋ยว เอาอีก ถ่ายบ่ล่ะ อยู่ใสมีแสง มี สีพี่น้องไปเบิด ทางเจ้าหน้าที่ทางพระนครศรีอยุธยาท่านก็ได้เฮ็ด ประดับไฟไว้ให้คนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวครับมา ถ่ายรูปนะครับสำหรับท่านที่มักถ่ายรูป ก็ อุโมงค์ไฟหน่อยพี่น้อง ไปอุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟใหญ่อยู่นะ นี่ ครับบรรยากาศภายในงาน อันนี้ ยังไม่สุด พูดแล้วไม่เชื่ออีก เขายังไอ้นี่มาให้ดูเลยครับ ครับบรรยากาศภายในงานครับพี่น้องก็ คนก็เริ่มบางๆลงนะครับเพราะว่ามันก็ดึกแล้ว มื้ออื่นก็ หลายๆคนก็ต้อง ไปทำงานนะครับ ก็ เอา เป็นจังซี่ อ่ะถ่ายรูปอีกนึง ไปนะ นี่มีเอ้ย นั่นไง ครับอีกฝั่งฝากหนึ่ง ทางไอ้ อย่างมันบึงพระราม นี่ก็บรรยากาศภายในงานครับ มีของค้าของขายมีครบเบิดนะครับพี่น้อง
ลองได้นะคะ ลองสวมลองใส่ได้เลยค่ะ
อันนี้ขายคู่ยังไงครับ
อันนี้เหรอคะ อันนี้เย็บเองนะคะ แล้วก็ใช้มือทุกอย่างเลย
ครับ
ถังแก้วนี้2,200ค่ะ อันนี้1,600ค่ะ แต่คนนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีร้านค้าร้านขายมีของขายมีครบเบิดทุกอย่างนะครับผู้ใดสนใจ ก็มีทั้งชุด ใส่เที่ยวนะครับเป็นชุดไทย มีขบวนรถนำเที่ยวนำ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเข้าชมอุโมงค์ไฟนะครับ พี่น้องอยู่ข้างหน้า ผู้คนก็ยังหลั่งไหล มาเที่ยวมาชม
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่ตาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหนให้มันลบเรื่องราวร้ายจากใจสักที
ขายว่าล่ะ ฮะ เข้าได้เหรอ นี่คือสวน เขาเอิ้นหยังสวนไฟพี่น้อง หมด เข้ามาดิ เฮ้ย